ถึงประเทศไทยแล้วค่ะ เรียนแตกอ้อมสนามบินอยู่จ้าโนโซมีนั่น โหด เอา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  มาถึงโรงแรมแล้วจ้า อาหารมื้อแรกที่ไทย แจ่วบองกับ อัน น่องไก่ทอดแม่จ้าอัน
Flight DD 130 DD 130 to Chiang Mai International.
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
มีฝั่งนี้นี่
โอ้ยหนักได้บาดนี้อุ้มไว้บ่ปู้ตาก็ได้ พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะ สีหูสีตา นอนบ่ทันตื่นกัน ถึงประเทศไทยแล้วค่ะ อากาศร้อนมากๆเลย ไปเลยนะไปก่อน เราจะไม่จ้าง รอเอารถเข็นก่อนจ้ะ แล่นแตกอ้อมสนามบินอยู่จ้าโนโซมินั่น โหด เอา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  <laughs> โนโซมิน่ะมีแต่สิแล่นอย่างเดียว แม่ละแล่นคุกอยู่ อายไปละ ตื่นเต้น แม่แล่นนำก็สิบ่ทัน ไป คนช่วยขอบคุณค่ะ ฮะ เอามาเดินมาก่อนลูกอึ๊บอึ๊บโอ๊ย มาถึงโรงแรมแล้วจ้า อาหารมื้อแรกที่ไทย แจ่วบองกับ อัน น่องไก่ทอดแม่จ้าอันยืนรอแท็กซี่เป็นชั่วโมงบางหันรถติดแฮงบัดนี้ เด็กน้อยก็หิวข้าวหาร้านกินข้าวก็บ่มี ก็เลยน้องก็เลยไปซื้อ <laughs> ไก่ทอดอยู่อั่นหม่องเขาเจ้าอั่นยืนรอรถพอดีจ้า โอ้ยรอดตาย กว่าสิมาฮอดนี่ละจ้าห้องติด ห้องติดสนามบินดอนเมืองมื้ออื่นเช้าก็ย่าง ย่างเข้าไปโลด <laughs> ย่างเข้า ไปสนามบินพอดี โอ้ยเมื่อยจ้าเบิ่งสัมภาระเบิ่งเนี่ย พู้นน่ะ อันนี้แล้วบ่แล้วยังมีกระเป๋าใบนั้นอีก เมื่อยแฮงออกมาแล้วออกมาลูกโอ๊ย เอาไป ตกชักโครกซะโอ๊ยตายตาย เมื่อยแฮงจ้ะเมื่อยจนใจสิขาดไปไปไปกินข้าวก่อนลูกนั่นแหละ กินนั่นน่องไก่กับแจ่วบองละเฮา มื้ออื่นกลับไปหาตากับยายกับ ญาติพี่น้องจังกินดี เมื่อยแฮงเออ คือไปกินหมูกระทะเฮา
อ่ะ หมดยัง
<laughs> สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ฮอดร้อยเอ็ดอยู่จ้า ตื่นขึ้นมาชมบรรยากาศที่ไทย สวัสดีไทยแลนด์บอกก็จัง อากาศก็คือสิบ่เย็นดอกจ้ามื้อนี้ก็สิร้อนนั่นแหละร้อนร้อนมากๆ <laughs> โกกีเพิ่นก็ตื่นแต่เช้าเพิ่นเคยตื่นไปโรงเรียน แม่เลยต้องมาเปิดผ้าม่านให้ พุ่นน่ะน้ากับหลานเพิ่นนอนบ่ทันตื่นอยู่ หลานเพิ่นนั่นเอาตั้งแต่ขาฟาดพาดบ่าพาดคอกัน เมื่อคืนแม่โกกีกันนี่ล่ะจ้าข้าว เหลือ แจ่วบองกินง่ายๆหิวแฮง มีหยังก็กินไปก่อน ป่ะถึงเวลาออกเดินทางอีกแล้วค่ะ หอบของมาลุงตุงนาง
คีย์การ์ดเอามา อ่ะ คีย์การ์ด
ไอ้บ่แม่นที่จักตัวนี้บ่ได้ใช้อันนั้นมันเป็น เมื่อกี้พนักงานเพิ่นขึ้นมาเปิดลิฟต์ให้ <laughs> เพราะว่ากระเป๋าหลายขนบ่ไหวขนขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ เพิ่นมีบริการบริการดีดีจ้ะโรงแรมนี้ อมรินทร์ ดอนเมือง อมรินทร์โฮเทล ย่างข้ามสะพานมากะ ทะลุสนามบินเลยจ้ะสะดวกสบายกับการ มีเด็กน้อยแล้วก็กระเป๋าเยอะแยะ <laughs> เจอกันร้อยเอ็ดเร็วๆนี้ไปหากินข้าวก่อนจ้ะ โกกิคุงจะกินอะไรล่ะลูก ไม่กินข้าว อ้อม โกกิกับบ่กินข้าวให้เลย เอา คุณนาย กินข้าวต้มจ้า โจ๊ก บ่ได้อยากดอกแต่ว่าซื้อมาให้ลูก แม่เลยต้องได้กินนำ โนโซมิแพ้ไข่ขาวจ้ะ เพิ่นเอาตะเกียบจิ้มลงในไข่แล้วเพิ่นก็เอาไปกินเองมาเนี่ย ปากแดงเลย ไปดูสิโกกิ
32 ขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, this is the final call for Thailand Air Flight SL 604 SL 604 bound for Udon Thani. Would all remaining passengers please proceed to gate number 32. Gate number 32 immediately.
เอาขวดน้ำออก
Thank you for your
ก็จ้าง
3 2 1 2 เดินทางไปกระบี่ ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องที่และทางออกหมายเลข 56 ทางออกหมายเลข 56 3 3 3 7 4 2 อุบลราชธานี
<laughs> ลงเอง
33. Please board gate 33. Thank you.
36 ประตูทางออกหมายเลข 36 โรงแรมขอบคุณครับ Then good afternoon and flight DD 130 DD 130 to Chiang Mai International Airport. We would like to invite passengers seated from row 26 to 33, row number
โกกิมันเอารองเท้าไปวางไว้ไส
และบริษัทโปรดทราบค่ะนี่คือประกาศเรียกขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายในเที่ยวบิน KFD 3374 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังอุบลราชธานีสายการบินขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นำว่า
Thank you.
จะมีไปเลี้ยงรองเท้าให้กับเจ้า โอ้แต่เป็นเพิ่นระเบียบคักทั้งอ้ายทั้งน้อง <laughs> เห็นบ่
ครับคุณปุญญารา
ไปเลี้ยงรองเท้าให้เขา
ผู้โดยสารของสายการบินแอร์เที่ยวบินที่ DD 130 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ กรุณาแสดงตนขึ้นเครื่องโดยด่วนครับ โดยด่วนนะประตูทางออกหมายเลข 36 ประตูทางออกหมายเลข 36 โรงแรมขอบคุณครับ
ไปนั่งเรียงรองเท้าให้เขา ไปเว้านำอ้ายโยนโยนโยนว่าซั่น เอา น้องไปเด้อน้องสิย้านอุ้มมาน้องไปเลยลูก เออน้องย้านรถบัส หืม คือกันกับชมพู่แต่น้อยๆน้องโซเมีย ชมพู่ก็อวบๆจังซี่ล่ะหน้าอ้อเปาะจังซี่ใหญ่ขึ้นมาแล้วจ้อแยกแวก ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ถึงร้อยเอ็ดแล้วครับหน้าแดงเลยครับ ไปขึ้นไปเลย ไปอันนี้เอาขึ้นเทิงเทิร์นกันก็ได้ มันบ่มีอย่างในนะหัน ไม่แต่กระเป๋า นึกว่าจะมาเอา
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ปากกาไหม สวัสดีจ้า แต่ก็ญี่ปุ่นหน่อย เดี๋ยวละป้าโบจะมาหาบ่
บ่ได้มา
ขายบ้านเนี่ย พูนพูนยายเปิดแอร์ให้ โอ้ยอยากนอนสิล่ะ ญี่ปุ่นหน่อยอยากนอนแล้ววันนี้ เอออยากนอน โอเค
ว่าอยู่เทิงเตียงมันบ่นอน มันมานอนตอน
เอารองเท้าน้องไปไหน เอารองเท้าน้องไปเจ้าพูดไป
อยู่ข้างเทิงว่ะ โอ้ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เด้อคิดฮอดแห้งหลายนั่น ตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นเด้หั่นเอ้า
ของเล่นยาย
ลงจากเครื่องเจอ FC ลงเครื่องมาจากญี่ปุ่นนำกันก็เจอ ไปกินข้าวอยู่ศูนย์อาหารอีกเจออีกไว้อย่าหมด FC โกเกีย
หลาเป็นบาทบุญแม่ สวัสดีค่ะคุณยายเลย
เฮ็ดบ่เป็น เขาเฮ็ดบ่เป็นอ่ะสวัสดีค่ะ เอ้า ทางไหนล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรมาฝากเลยรอบนี้ โอ้ยพากัน คนของมาตะลิตูนเนี่ย
เออแม่
โอ้ยมันเริ่มน้อย เวลาสิบ้าเอาของเลยเหรอได้บ้านเนี่ย
โกกิกู
สวัสดีค่ะ
ดูของเล่นกับป้าถิน
เปิดเปิดอ่ะมันดีใจแล้วนะ เปิดอ่ะเอานะ
ไปแม่ลูกหลานไปเล่นน้ำเรียกน้อง
มาเล่นน้ำน้องนะลูกมา
เอาบาวญี่ปุ่นนี่นี่ ถอยฐานไหนมานี่
ทายเอาแม่นี่มาเริ่มแรก
คุณควักไปคุยเห็นว่าน้อง
ไปไปไป
ควักเห็นของเล่น
คุณละท่าเขายืน
แม่เจ้ามี
จะมีบ่ลูก คนเนี่ย
ดูไปดูของเล่นของเล่นกับแม่
หนักเพิ่มเพิด
เกิบไม่น้ำตา
เซ็นสัญญากันเด้อ จากนี้ไปฮอดวันที่10สิบ่เอาลูก สิไปหากินเหล้าแล้วแต่ทราบเป็นแม่ลูกอ่อนในเมื่อย
ปล่อยมาขึ้นบ่
เออเอามาคืนแหละลูกไผหาเลี้ยงเอาโลด
เห็นว่ากีแต่กีน่ะมันใหญ่ท่านอายอยู่เด้ มันใหญ่ท่านอายอยู่ กีกีตัวอีหล่าเบิ่งกีจำได้บ่กีน่ะ
ไหนเรา
เพื่อน
เป็นเพื่อนกันไง จำได้บ่
เล่นเบิดมือ
อันเด้อ อีหล่าอย่าโยมเขาเด้อเขาเฮ็ดเป็นแล้ว <laughs> เพราะว่ามันแห้งหลายมันใส่คืนน่ะแหม่
ไปเล่นตะน้ำ
เออ
สไลเดอร์ขึ้นมาหรอบ่สไลเดอร์
เด้อแล้ว
ไปเล่นไปลูก
สไลเดอร์อยู่บ้าน
สไลเดอร์มาเด้อ
นี่ก็เป็นร้านของแม่ ของยายดอกจ้าเริ่มจากร้านเสื้อผ้าตรงนี้ ร้านเจ๊ดวงผ้าไทย ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะอุดหนุนได้เด้อจ้า บอกว่าเป็น อันเบิ่งมาจากYouTube ช่องของโกกีเดี๋ยวสิมีเปอร์เซ็นต์ลดให้จ้า ผ้าสวยๆจ้า ผ้าไทยสวยๆ ผ้าผาดำย้อย อันนี้ ไปอะไรนะ สงกรานต์จ้านี่ ใส่สงกรานต์เล่นผ้าใส่สบายเด้อจ้าผ้าบ่ได้ฮ้อนกระดอเลยนี่ ถึกน้ำผ้าถึกน้ำแล้วก็แห้งเร็วจ้า เดี๋ยวก็สิเอาโกกีกับโนโซมิขึ้นมา เล่นอยู่นี่ละจ้า ร้านของคุณยาย คุณยายโกกิ คุณยายโนโซมิจัง เพิ่นเปิดแอร์ไว้ให้ร้านละ ยันร้านฮ้อน ขนมก็มีนะคะ ขนม เป็นขนมของฝากก็มีค่ะ ไหนลูกสาว เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วบ่ลูกมันฮ้อน โอ้แจวก็มี ขายหมดทุกอย่างเลย
บ้านกูบ่เคยมีเล่นบ่
ซื้อมาเยอะ
อยู่พูดบ้านบ่มีเห็นมาแบบนี้
คนละอันเลย
มีส่วนมากมันมีแต่ของ
ไตล่าง
อันนี้เขา
นี่โกกิคุงเอาตัวนี้
มัน เฮ็ดน้องเล่นก็สิเล่นม่วน
ชาบ่ทนเลยได้หนูสิ
เล่นเล่นแปลก
น้ำชามันของเล่นเล่นทุกมื้อเนาะ
เฮ้ยมันสื่อซุมือพร้อม
อันนี้มันบ่เคยพอ
ๆคือว่าเคยแท้คือว่าได้ซ่าน
โอ้โหก็แรงแอนเอาอยู่นี่
บ่เคยเล่นบ่น้ำชา
น้ำชาก็สิงงเนี่ย
เจาะเจาะเจาะไอ้ว่าใส่ชุดนี่ถามแม่อยู่เบิ้ลมืออีหล่าสวยบ่แม่ อีหล่าสวยบ่แม่เพิ่นเรียกเอาเองความได้สุด
สวยสวยตลอดสวยสายสวยจะเด็ด
เออตอนนี้ว่าถามแม่อีหล่าสวยบ่แม่อีหล่าสวยบ่แม่
โอ้โห
หนีหนีกว่านี้นี่ แข่งกันแข่งกัน
ตาจ้องเซลิงเลยได้บาดดิ หนูจะเอาเพื่อนเหรอลูก ฮ้อนค่ะ อากาศทั่วสิฮอดสงกรานต์คือสิฮ้อนแห้งข้างนอก
ดึงไว้
ยายเพิ่นสิเอาสูตรมาให้หลานแล้วเบิ่งหลานแต่งตัวว่าเป็นทอม บ่มันฮ้อน มันคาย ยามไปเที่ยวจังไซ อย่าว่ามันสิคือบ่มันแต่งแต่เป็นผู้ชาย เอาเสียผ้าเตรียมเสียผ้าไว้ให้หลานเพิ่น แม่หมดป่าหมดอู้กางเกงอาย ถึงบ้านแล้วครับ มาเจ้าที่ ไปหาตาแล้ว โอ้ยคิดถึงตาคิดถึง
กูจะคง
ว้าวระวังรอบนะลูกว้าวดีใจไปหาตาไป อย่าอุ้มมันดูอะไรเด้อพญามาหันมันสิเอาแต่ใจอีก <laughs> โอ้ยหนักได้บาดนี้อุ้มไว้บ่ปู้ตาก็ได้
ไปอาบน้ำแล้วจังหน่อยเด้อ
อาบน้ำเสร็จแล้วเขาไปนอนห้องแอร์เลยฮ้อน
อันเขาผ้าห่มก็ไปตากไป ผ้าห่มคืออันนั้นเนี่ยตู้ไปเอาออกพื้นนึงแล้วซักออก
ถ่ายรูปผีแล้วนาพี่เนาะ
ไปซักมันเศร้าพื้นนึงยังพื้นนึง แล้วมีแม่น้ำ
มือเดียวกับซ้ำนี่ละแก้ม
ตามกัน
บัดย่างกินแล้วสิล้ำไประบาด เอาออกเลยรถไปไว้ตาราง
ยังไงผาอยู่แล้วมึงนี่มึงนี่เด้
ไว้ตาราง
ใส่เนาะบ้านนี่ซอกหาซอกบ้านเห็นอยู่
เลยมีเพื่อนเพื่อน เพื่อนมีแต่สาวๆ เพื่อนก็มีแต่ผู้สาวเอาโลด
ผู้บ่าวมีผู้เดียว
<laughs> ผู้บ่าวโกกีมีคนเดียวเลย